ฮัลโหล สบายดีนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touny NaNaMi Channel แตรงตอนนี้เนาะเราก็ยังอยู่ที่แขวงคำม่วนอีกเช่นเคย เพราะว่ามันยังกลับบ่ได้เนาะแล้วก็ทีเจมก็สิเฮ็ดเพลงใหม่แน่ก็เลยต้องเฮ็ดเพลงใหม่ก่อนละมื้อนี้เนาะตัวนี้กับนี่ ไอโฟนตะเดนพาทุกคนเนาะไปเลาะอ้อมแอมา เมืองยมราชเนาะเมืองของทีเจมอยู่นี่แหละ ไปเลาะแบบชมวิวแต่ละบอนแต่ละบอนเนาะตอนนี้ก็แลงแล้วเนาะสามสี่โมงแล้วตัวนี้สิพาไปเบิ่งบอนงามๆเนาะเพราะว่ามันสิมีภูมีผาอหย่างหลายๆแนว ก่อนสิไปเฮาสิไปแอบเบิ่งทีเจมก่อนเนาะว่าตอนนี้ทีเจมเฮ็ดหยังอยู่โอเคเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งทีเจมทีเจมกำลังเฮ็ดเพลงใหม่ไปทุกคนไปนี่เนาะทุกคนนี่เฮาเข้ามาละจ๊ะไฮทีเจมเฮ็ดหยังอยู่หยุดเพลงก่อนสิหยุดเพลงหยุด
ฮะ
นี่ทีเจมก็กำลังเฮ็ดเพลงอยู่ในห้องนี้เนาะมันเป็นเฮือนหลังเก่า ซึ่งอ่ะ ห้องอัดที่เจมยังบ่แล้วนะก็เลยได้มาเฮ็ดอยู่ในนี่เนาะมันก็สิเป็นโล่งๆแน่ทางหลังก็สิรกโอ้กินนมว่าซั่นอ้อกระดูกฮ้อนเนาะที่เจมก็เลยแก้เสื้อ อากาศฮ้อน นี่ท่านก็กำลังเฮ็ดเพลงเฮ็ดสปีดตะดันนี่ ไปกันนะ ไปกันนะ
โอเค บ๊ายบาย
อ้าวไม่ถามเหรอจะไปไหนอ่ะ
ไปใส่
บอกบอกบอกไปกันบ๊ายบายโอเคเราก็สิไปเบิ่งวิวเนาะทุกคนอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังขี่รถออกไปเนาะออกจากบ้าน แล้วก็ขึ้นคอยนี่นะเออคันแรงก็นี่นี่ตะเวนกำลังสิตกนี่ผู้ดีวิวงามแต่ตัวนี้ออกมาแบบถนนกำลังมีแสงหลายๆอยู่เนาะนี่ สวยมากเลย อันนี้เป็นวิว หลังบ้านที่เจมันจะมีภูตัวนี้เนาะนี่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 คงบ้านเลยขั้นเบิ่งก็ได้แล้วเบิ่งไปสีงามแหงโคตรงามตอนนี้ตัวนี้จะออกไปซื้อน้ำก่อนเนาะฉันหิวน้ำมาก ไม่เอานี่ตอนนี้เขาก็มาซื้อน้ำเนาะนี่ตัวนี้ซื้อดีโดแล้วก็โอซิเป๊ปซี่เนาะนี่ยายเอ็มคนที่พาเราทุกคน อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะคลองน้ำอยู่แถวบ้านเนาะอือหือมันสวยไงทุกคนเบิ่งข้างหลังมันเป็นบูที่แบบโอ้ my god สวยมากวันนี้ก็บ่เคยเข้ามาจากเรือแล้วไงนี่ ถ่ายรูปงาม โอ้โคตรงามเลยโอ้ทุกคน อันนี้มันเราดำนาแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวก็สิโตแล้วก็สิเป็นนาของทีเจมเนาะโอ้ my god ทุกคนสวยแฮงโอ้โหโอ้ my god ทุกคนจะสงสัยนะว่าเสียงอหย่างตัวนี้ดูดน้ำอ้าวสวยมากทุกคน โอ้ อันนี้บอนซื้อปีมั้ง อันนี้น่าจะเป็นบอนซื้อปีที่ตะกี้อ่า มันมีคนมาลิ่นหลายเนาะ ตอนนี้เขาจะปิดแล้วนี่ เบิ่งต้นไม้กะบอยภูโคตรสูงเลยทุกคน อืม ทุกคนเบิ่ง มันแสงแดดเนาะ โอ้ นี่ โอ้ สวย ทุกคนเบิ่ง มันคือผาหินอันนี้นะ โอ้ งาม วิว วันนี้ตัวนี้หากเคยเข้ามาเนาะ ตืด สวย ไฮ
Hi.
นี่ทุกคนอยู่ลาวเขาก็มีบอนงามๆหลายๆบอนเนาะ บางคนกับบ่ฮู้ เส้นบอนนี้เนาะ ส่วนตัวตัวนี้นี่ว่างามแฮงนี่ เพราะว่าแบบมันมีภูมีผาหลายแบบ คล้ายๆแบบคันมีน้ำนี่คล้ายๆ คือแบบพออยู่ต่างประเทศเลยว่าซัน <laughs> นี่อยู่ลาวเขาก็มีบอนเที่ยวหลาย แต่มันแบบเป็นบอนเที่ยวที่แบบธรรมชาติเกิดขึ้นเองสินะ ก็มีน้ำ บอนนี้เนาะบอนที่เราจะไปกินข้าวปลาค่ะ ที่นี่แหละ
มันมีโฮมหลายพอดีเหมาะเลย
กินอยู่นี่เลยบ่แคมน้ำนี่เลยบ่
แคมน้ำเอาวองเอานั้นลงเลย
นี่มื้อหน้าแล้วเราจะมากินข้าวปลาอยู่นี่แหละเนาะ โอ้โห ทุกคน เอ็มโฟน เอ็มโฟนตูน เอ็มโฟน ตูนน้ำขาตัวนี้เปื้อนมืด
วันนี้
นี่วันนี้เอามันกินข้าวปลาโอ้มันเป็นหูเข้าไปต่อถ้ำ ถ้ำเหรอ
เป็นบ่รู้เป็นทำ
คล้ายๆถ้าเทิงมันขี่ไปอีกเป็นเหี่ยงไปบ่ได้แล้วแมันบ่
ขี่ได้อยู่เดี๋ยว
<laughs> โอ้สุดแล้วทุกคน
ไม่สุด
ยังไปได้อีกว่าไกลๆเนาะแต่ว่าเราบ่มีทางขี่รถไปได้ละติ
ตอน แม่ มาตอนเช้า
ทางนี้นี่บ่ได้ตอนเช้านี่งามวิวตอนเช้างามแฮง
มันมีนก มันมีนก นกอย่างวะนกยางขาวบ่ละบินเบิดเลยนี่ บ่ละลายตัวนี่ยางเขาค่อยไปนี่
อ้าวทุกคน นี่มันสวยมาก
กลับนะ
เสียงหยัง
กลับเนาะ
เสียงหยังเมื่อกี้นี่ โอเคกับนี่ทุกคนเราสิพามาเบิ่งซ้ำนี่
เพราะว่า
เดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่งบอนใหม่
รปภ รปภ
อ้าว ใหญ่เอ็มอ๋อตอนนี้เรากำลังสิกลับวิวตอนกลับก็งามแล้วอือตะเวนมันกำลังจะตกแต่มันก็ไม่ตกสักทีนะ
ไม่ต้องพูดหรอวะ
เมื่อทางไหนก็ได้ เอาเลย
สิพาลุยน้ำ
โอ้ทุกคน งามแฮง ถ้าน้ำถ้าเราจะปล่อยน้ำนี่แบบ น้ำนี่เลิกแห้ง เลิกโคตรๆเนาะ แต่ว่าเราสิบ่กลับทางเก่าเรากลับทางใหม่ แต่เดน
ไปอีกบ้านหนึ่ง
นี่ โอ้ยตัวนี้มักวิวมองนี้งาม ดื้อดื้อ <laughs> ค่ะ อยากล้างเลย ล้างนิดนึง
ตอน ตอนน้ำขึ้นนะโคตรงาม
จอดให้อีฉันล้างขาด้วย เธอนี่ก็ อ้าวลุยลุยน้ำนี่วะ
ได้แล้ววอร์มก็ กัดกัด
ฉันจะลงล้างนะเธอ
ยันเหนื่อยเลย
เงี้ยวเขาลงมา มันมีปิง อุ้ยงาม จอดสิ ฉันจะล้าง
ตอนน้ำไหลแห้งงาม
ทุกคน อันนี้เขาจะบ่ได้ปล่อยน้ำแล้วน้ำมันคอยที่จริงน้ำมันน่าจะแห้งกว่านี้เนาะ เป็นลำธารน้อยๆเดี๋ยวตัวนี้สิล้างขาก่อน อันนี้เขาจะออกมาใส่ป่ะ แต่เขาจะเอามาเฮ็ดใส่เนาะทางอีหยัง
ถ้าถ่ายแต่บนนี้ติดกล้องไว้ดังสุดเลยที่ เราแบบต่างประเทศเลย
สวย ถ้าน้ำมันไหลแห้งกว่านี้ถ้าจะปล่อยน้ำมันสีงามกว่านี้นะทุกคน โอ้สวยมากเลยทุกคน ถ้าสมมุติว่า อ่า เขาจะปล่อยน้ำเนาะแบบเขาสิเห็นแบบน้ำนี่นะ ฟ้ามันสิสะท้อนกับน้ำตัวนั้นเนาะ แต่ว่าเขาจะบ่ได้ปล่อย อันนี้มันเป็นคลองน้อยซื่อๆนี่
ลองระบาย
มันเป็นคลองระบายน้ำ ไป ทุกคน อันนี้ก็คือทางลงเฮือนเนาะของที่จิม นี่อันนี้อยู่หน้าทางเขาจะไปเฮือนนี่รถเมล์แล้วนี่อันนี้เป็นหลังเก่า รถจีบนี่คือเฮือนหลังสร้างใหม่พอดีคือข้างหลังเลยวิวงาม เจมนี่ก็ขับรถไวมากเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นต้นงิ้วอ่าเราจะอธิบายทุกขั้นตอนถัดว่าเดี๋ยว ข้างนี้ก็ผา นี่ตะพูก็ผาเนาะนี่ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งโรงเรียนของทีเจมเนาะตอนทีเจมเรียนอยู่มัธยม นี่ทุกคนอันนี้ก็คือบ้านยมราชเนาะบ้านที่เจมอยู่เป็นถ้ำกวางตัวนี้เป็นบ้านยมราชเนาะ
ตอนที่ลุกเนี่ย
เอ้าหอมจามแล้วเหลือเงินเท่าไหร่นะเหลือเงินสิบพันกิบ นี่อ้าวนี่มันจะเป็นวิวบรรยากาศตอนแลงเนาะทุกคน
ตอนนี้ได้หลาย
เป็นเหือนบ่
จ้ะ
อันนี้เป็นขัวอีกเนาะน้ำอหย่างนี้
อันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำห้วยเชื่อมต่อจากกับน้ำน้ำห้วย
เชื่อมต่อกับหลังบ้านหรือหลังบ้านเขาก็มีคลองน้ำเส้นนี้นี่แหละน้ำเส้นนี้นี่แหละ อ้าไม่อย่างคือขึ้นหลายแท้จนท่วมสวนของเจ้า ท่วมสวนของเจ้าเลย อันนี้คือบ้านยมราช เมืองยมราชแล้วก็บ้านยมราชตัวบ้านยมราชเลย หนึ่งนาทีหนึ่งนี่เนาะทุกคนบอนตูบตัวนี้เนาะ นี่ ตูบเถียงตัวนี้เนาะแม่นบอนที่อ่ะ จี เอ็กซ์ ทู มานั่งถ่ายคลิปเพลงใส่ใจได้แต่มองอยู่นี่เนาะทุกคนน่าจะตื้อน่าจะจื้อ ตัวที่กูใส่ผ้าขม่าอหย่างหันพันคอมันนั่งอยู่มองนี่นี่แหละเนาะทุกคน ป้าเอมขี่รถไป ตอนนี้เราก็สิกลับบ้านแล้วเนาะเพราะว่า เฮาเลาะหลายละเมื่อย นี่บอนนี้นี่แหละ เถียงน้อยร้อยล้านวิว <laughs> โอ้มันก็สิเป็นวิวบรรยากาศตอนแลงมีอีกบอนหนึ่งงามก็นี่เนาะแต่ตัวนี้บ่ได้ไปเนาะสิกลับละ เพราะว่า มันร้อนมากเลยทุกคน โอเคเนาะเราก็สิจบคลิปเพียงซ้ำนี่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็แรงแฮงแล้วเพราะว่ามันห้าโมงแล้วเนาะตัวนี้ก็สิเฮ็ดเวียกเหมือนกันเนาะล้างถ้วยนึ่งข้าวบางทีก็อาจจะเฮ็ด
นี่
นี่มีคนเฮ็ดสวยเนาะนี่ Ever โอเคเราก็สิจบคลิปเพียงซ้ำนี่ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มือ
Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มีใน YouTube ให้ตัวนี้เด้อบ๊ายบาย